สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มที่การงานก่อนเลยนะคะนะ งานของคุณในเดือนนี้ ทุกสาขาอาชีพทุกตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเภทที่ติดต่อกับชาวต่างชาติ ติดต่อยังไงล่ะคะอาจารย์ แอปพลิเคชันต่างๆ Facebook ไลน์ Instagram Shopee Lazada อะไรอีก Amazon ของอเมริกา จีนก็เป็นอะไรนะ Alibaba นะคะ ไปได้ดีค่ะ รับรองได้ว่าสินค้าที่คุณมีอยู่มันจะขายออกโลดโลดนะคะ อะไรต่างๆที่ติดต่อกับต่างชาติ พาสปอร์ตก็ยังไม่มีเลยก็แอปพลิเคชันนี่แหละค่ะนะคะ ซึ่งสามารถทำงานที่บ้านได้ บางท่านทำงานออนไลน์ได้ด้วยนะคะ นะ อืม บางท่านก็เป็นครูบาอาจารย์เห็นไหม ก็สามารถสอนหนังสือได้ สามารถหารายได้เสริมได้ด้วยนะคะ อืม คือองค์รวมมันดีอะองค์รวมนะคะ พูดรวมทั้งเออทุกทุกทุกสาขาอาชีพเลยนะ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวเข้ามาดูแล้วจะงง พูดแต่อาชีพอย่างนี้นะ ต้องพูดไว้ก่อน ครูบาอาจารย์นะคะ ทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมาหมดเลย ตำรวจหญิง ตำรวจชายอะไรมันมา มาทุกอาชีพนะคะ กู้ภัยเอ่ย ประกันภัยเอ่ย ดีหมดเลยค่ะ เพราะว่าการเงินของคุณขึ้นมาสองใบนะคะ ดีมากๆด้วยนะคะ รายรับของคุณดีมาก รายจ่ายไปจัดการเอาเองนะคะ <laughs> ควบคุมรายรับไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมรายจ่ายได้เนาะ อืม ก็ถ้าหากว่าคนที่คิดจะทำออนไลน์ใหม่ๆ ก็คงต้องอาศัยเพื่อนนะคะ อาศัยเพื่อน เพื่อนใน Facebook นะคะ นะ เพื่อนใน ไลน์ เพื่อนใน Instagram เขาช่วยด้วยนะ มันจะไปรอดนะคะเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพไม่ดีออกมาเป็นเดทขึ้นมาอย่างนี้ก็คงจะไม่รอดเรื่องของ New Normal นะคะ การจะติดเชื้อหรือไม่อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะดูแลตัวเองหรือเปล่านะคะ ไปพบเจอกับเพื่อนแล้วติดเชื้อมาหรือเปล่านะคะ ไปโรงเรียนก็ใช่นะ ไปสถานที่อ่าไปวัดอะไรอย่างเงี้ยไปโบสถ์มัสยิดอะไรก็ใช่นะมีโอกาสติด เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องทำตามที่กระทรวงสาธารณสุข ได้เอ่ยเอาไว้ มีมีอะไรบ้างอ่ะนั่นแหละเว้นระยะห่างบ้างห้ามเอามือแคะหูแคะตาใส่หน้ากากตลอดอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือโดนรถชนนะคะจะมีคนขับรถห้าวๆตีนผีมาชนคุณนะคะระมัดระวังด้วยนะ นะมันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะในตรงนี้นะคะตรงนี้กับตรงนี้นะระวังด้วยนะเนี่ยบทสรุปเป็นตัวเนี้ยเนี่ย มีปากมีเสียงทะเลาะกันด้วยล่ะ นะ อืม ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักดีกว่า คนโสด ในเดือนนี้ อยากจะให้คุณข้ามไปเลยแล้วกัน นะแต่ถ้าบอกว่ามัน โสดมาตั้งนานแล้วค่ะอาจารย์อยากจะมีแล้ว นะคะก็ มีโอกาสเจอได้นะ แต่อาจจะเจอแบบว่าต้องอาจมีเรื่องทะเลาะกันอะ มีปากมีเสียงกันนะคะอาจจะเจอที่โรงพยาบาลอาจจะเจอกันที่วัด อาจจะเจอกันที่ state quarantine สถานที่กักตัวไปนั่งรอฉีดวัคซีน ไปแย่งคิวกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไปเจอกันที่ ปั๊มแก๊สปั๊มน้ำมันแย่งกันเติมน้ำมันถอยรถมาชนกันอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องมีปากมีเสียงนะอันนี้สถานที่ที่คุณจะพบเจอกันนะคนโสดนะ <laughs> ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้มีปากมีเสียงทะเลาะกันค่ะ นะคะต่างคนต่างไม่ยอมกันก็ อย่าให้คุณยอมอย่าให้คุณหยุดคุณบอกว่าคุณยอมมาเยอะแล้วไม่อยากจะยอมอีกถอยห่างออกมาค่ะหาที่สงบสงบอยู่ไปวัดก็ได้ปรึกษาครูบาอาจารย์ปรึกษาเพื่อนฝูง นะคะปรึกษาหัวหน้างาน พ่อแม่ ถอยออกมาก่อน นะคะอย่าอยู่จมตรงนั้น นะคะไพ่แรงขึ้นมาอยู่นะคะ ควีนจบด้วยควีนดาบอะ ปากนี่ไม่ต้องพูดถึงควีนดาบ นะคะประกบตัวคุณคือเดท ข้างบนตัวคุณคือ King of Swords นะคะนี่คือ Queen of Swords มันก็มีอะไรอะ ปากเสียง ฉึกๆนะคะ ก็ต้องออกห่างกันก่อน นะคะ นะเอาธรรมะเข้าช่วยก็ได้นะคะบางคนถึงขั้นไป ไปถือศีลที่วัดเลยนะบางคนบางท่านนะ แนะนำเลยดีมากด้วยนะคะเราจะได้เออพิจารณาตัวเองว่าเรามีข้อเสียตรงไหน การที่เราได้อยู่กับตัวเองอ่ะพิจารณาตัวเองอ่ะตรงนั้นน่ะ นะก็มีคู่นะ อืม เรื่องที่จะติดติงในหน้าไพ่นี้แทบจะไม่มีอะไรเลยก็คงจะเป็นเรื่องที่เอ่ยมาแล้วก็คือเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะเรื่องของอ่าการรักษาระยะห่างการทำตามกระทรวงสาธารณสุขนะคะอย่างเคร่งครัดโอกาสติดมีสูงมากมีสูงมากนะคะอีกอย่างหนึ่งคือระวังโดนรถชน นะคะแล้วก็มีปากมีเสียงทะเลาะกัน นะไม่น่าจะเลี่ยงได้ แต่ต้องอาศัย อาศัยที่อาศัยว่าเราเราเป็นคนที่มีภูมิรู้ว่ามีความรู้เขาช่วยด้วยนะคะ อย่าใช้แต่อารมณ์ อย่างเดียวไม่ดี ใช้แต่ปาก ไม่ดี ไม่ดีซะเลยไม่น่ารัก นะมันอย่างอื่นมันดีหมดเลยการเงินคุณก็ดีการงานคุณก็ดีอ่ะมันมาโดนหักล้างเรื่องนี้มันก็เลยดูไม่ดีไปเลยอ่ะ นะ เพราะนั้นต้องพยายามหน่อย ปรับตัวหน่อย นิดเดียวเองในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้ามันผ่านพ้นไปแล้วไม่เกิดขึ้น มันก็จะผ่านพ้นไปเลย นะสำหรับบางดวงบางท่านนะ บางท่านประพฤติดีประพฤติชอบนะคะ รักษาศีลห้าไว้ ก็จะรอดจากเรื่องพวกนี้นะคะ นะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ